สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปแอบดูน้องเมียใน EP 3 นะครับ ว่าน้องเมียของผมเนี่ยจะแอบไปทำอะไรอีกครับ เราจะต้องตามไปดู แอบดูน้องเมียครับ เชิญติดตามครับ
ครับผม และแล้วก็พิชิตปลาอินทรีได้ครับ สุดยอดครับ สุดยอด สุดยอด ถ่ายไม่เห็นเลยกันเลยครับ โอเคครับ จะกัดหน้ากูไหมเนี่ย โอเคครับ โอเคครับ ตอนนี้ได้อินทรีครับ อินทรี โอเคครับ ครับผม ได้แล้วครับ กระมงไซส์นี้ใช้ได้เลยครับ โอเคครับ ทุลักทุเลแล้วครับ ถ่ายคนเดียวครับ โอเคครับ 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 ได้ตัวครับ ได้มาอีกตัวหนึ่ง วันนี้ฟ้าฝนเป็นใจครับ โอเคครับ ครับ วันนี้ครบรสครับ ได้โฉมครับ ได้โฉมวันนี้ โฉมอีกตัวนึงครับ โอเค ครบรสครับ ครบรส โอเคครับ ครับผมอยู่กลางทะเลไม่มีเวลาถ่ายครับ โอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้ผลงานวันนี้ครับ ผลงานวันนี้ ครับ พอได้อยู่ครับ พอได้อยู่ครับ อินทรีโฉมครับ